ฮัลโหล นี่พี่เห็นอันนี้ โอ้ เย่ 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 อยู่นี่ เย่ นี่อยู่นี่
อ้องก็ไปนะวะ โอ้บอกว่าไม่หนักนิดหน่อย ทีนี้เอาอันนี้ให้นกนะ
Lay down.
สวัสดีค่ะทุกๆคน
Happy ค่ะทุกๆคน
วันนี้พวกเราเอาอาหารมาให้นกค่ะ
ที่อยากเห็นอันนี้
เห็นอันนี้มันคือน้ำแข็งก้อน
เอ็นี่พี่มันเห็น
เม็ดทานตะวัน1 กิโลค่ะ แล้วก็เปี้ยนีตาโล เอามาใส่เม็ดทานตะวันให้นกกินหน้าหนาว ส่วนอันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูป
เอ๊ เย้ เอ๊
อาหารสำเร็จรูป
นี่พี่มันจงสุดเจ๊จ้า
ไปชมกันเลยค่ะทุกๆคน
เอ๊ มา
ว้าว มีแต่หิมะเกาะเต็มไปหมดเลย ทีนี้ทำยังไง
ไปเลยจ้ะ
ไม่รู้จัก หมุนอันนี้ออกก่อนไหม อันนี้มันอันเก่าค่ะ หลังคามันหายแล้ว เดี๋ยวลองเอาอันใหม่ใส่นะคะทุกๆคน อ้าว มันไม่มีรูด้วย ไม่มีรู
ต้องทำรู
ทำยังไงเอ่ย
ต้องทำรู
ต้องทำรู ต้องทำรูเหรอคะทุกๆคน ใส่แบบนี้ได้ไหม
เราเก่งค่ะ
นี่ใส่แบบนี้น่าจะได้นะคะ
เฮ้ยก็มันตก
มันจะตกเปล่า อ่ะเอาวางใส่ทีนี้
มันตก มันก็จะตก นี่ปีตัด อ้าวมันปีตัด เล่นปีตัดเล่นปีตัด
เทใส่ลูก
เล่นปีตัด
วันนี้ให้แค่นี้ก่อน ลองดูก่อน
She has been with the
หอมไหมลูก
It doesn't smell anything.
ไม่มีกลิ่นอะไร ฮึบ เก่งเก่งเก่ง
ยานมันตกแม่
โนนี่ได้แล้วค่ะ
ฝนกำลังตก
เอ๊ะหายตาก็แก่เลย ลองดูนะคะทุกๆคน
ฮัลโหล ว้าเย้
น้องลิมปี้
น้องเล่นปี้
6 ขวบค่ะ
ขอบคุณค่ะ มาลายกับอันนี้นะ
อันนี้ต้องใส่เหล็กนั่นลูก แล้วก็เอาไปห้อยไว้อีกที่หนึ่งตรงโน้น
โอเค
วันนี้ได้แค่นี้นะคะ ทุกๆคน ลองดูผลงานว่านกจะมากินไหม นกมันก็จะกินตรงรูนี่ค่ะ นี่
เปิดอันนี้แล้ว
เอาใส่นี่ลูกทีนี้
โอเค
หยิบใส่
ไม่ใช่ยิบละของ อันนี้ไม่ใช่ยาสิ เย้ ตอนนี้มันหอม
หอมเหรอลูก
หอมมันหอมบุหรอ
อ๋อหอมจริงๆค่ะ
นี่มันหอมบุหรอ
หอมมูหลอด
หอมเลยอ่ะ
มูหลอดนะมันคืออะไรลูก
มันเป็นทีเบียวอะไรกินอยู่อ้าหมดล่ะ
โอ้
ที่จริงคุณมาเบคกับมันกินที่ตา
มูหลอดก็คืออันมันเป็นคือข้าวโอ๊ตนี่นะคะ ข้าวโอ๊ตที่มันเป็นอาหารเช้า
อาหารเช้าของคนฟินแลนด์มันข้าวบด อันนี้ไม่ใช่หมา อีกลูกหนึ่ง เห็นไหมเก่งๆ ติดไว้แล้ว ตัดอันนี้ออก ต้องตัดอันนี้ออก โนนี่เล่นปีมันช่วย ได้แล้วค่ะอีกเพียงน้องลงตามาอา ไหนบอกได้แล้วค่ะทุกคนได้แล้วค่ะทุกคนไปตรงนี้ ไปตรงนี้ ยังไม่ได้ ได้ นั่น
หอม
มันหอมจริง
เวลามันได้กลิ่นมันก็จะบินมาค่ะทุกๆคน มันไปน้ำลมลมพัดกินมันไป เดี๋ยวมันกลับมาตามหาอาหารเนี่ยค่ะพี่น้อง
นี่เต้นนกมันกิน
เดี๋ยวมันก็เข้ามาเจาะตรงนี้เลย นี่ปิดรูไว้
อันนี้มันของหนู
รอดูนะคะ ว่านกจะมากินของหนูไหมพรุ่งนี้ ตอนสายๆ ถ้าแดดออกนกมันจะออกหากินนะคะ ดึงแม่ขึ้น โกบาซิ สำหรับวันนี้
ทำวันนี้
ที่ใส่อาหาร
ที่ใส่อาหาร
แบบสำเร็จรูป
เจ็ดใส่ทำลูก
แล้วก็เม็ดทานตะวันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะทุกๆคน
แล้วก็ ทุกคน
เดี๋ยวพรุ่งนี้ตอนเช้าๆเรามาดูผลงานนะคะว่านกจะมากินของเราไหม
พรุ่งนี้เช้า อี
บอสันก็รออีกจัก 2-3 มื้อเนาะค่ะพี่น้องให้มันหูจักแหล่งอาหารก่อนเดี๋ยวมันกัดสิมา
ลงมา ลงมาทิ้งมา
เรื่อยๆนะคะพี่น้อง
ลงเลย
ถ้าพระอาทิตย์ ออกนะคะนกมันจะมาหากินนะคะปกติ นี่ สำหรับวันนี้
ในวันนี้
พวกเราขอขอบคุณทุกๆคน
พวกเราขอขอบทุกคน
ที่รับชมคลิปค่ะ
ที่รับชมคลิปค่ะ
อย่าลืมไลค์
อย่าลืมไลค์
Subscribe
Subscribe
ให้น้องเล่มปี
ให้น้องแลมปี้
เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สำหรับวันนี้
ในวันนี้
รักทุกคนค่ะ
รักทุกคนค่ะ
ปูจูขอบคุณค่ะ มา บ๊ายบาย จุดเจอเลยจ้าเลย
Hello.
Getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets.
Again, again.
I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect
Hello.
your soul.
Ah, yeah.
We are heroes
นี
We will fly above the sky.
่ มา เย่หิมะ หิมะ
We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Feel like a dynamite, ready to explode right up in the sky. I need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. Yeah. Night, yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul.